ภาพวาดธรรมชาติ ดอกไม้ภูเขา ทะเลฝั่งอันดามัน เจดีย์น้ำตก เช่นหลีผีแก่งหินของลำน้ำโขงนะคะ ภาพดอยหลวงเชียงดาว ภาพผาตั้ง รวมถึงดอยภูแวในอุทยานแห่งชาติ ดอยภูคา คือความงามจากสีสันธรรมชาติที่ไม่เลือนไปจากความทรงจำของศาสตราจารย์ธีรยุทธ บุญมีเมื่อจับพู่กันค่ะ ซึ่งตรงกับชีวิตในห้วงเวลาหนึ่งนะคะที่เคยเดินทางไปใช้ชีวิตในป่าเมืองน่าน ช่วงที่เป็นนักศึกษาเข้าป่าจากเหตุการณ์ทางการเมืองค่ะถึงช่วงเวลาที่เดินทางไปเรียนในต่างประเทศ แล้วก็เวลาที่ได้ท่องเที่ยวนะคะ หลายช่วงชีวิตบันทึกผ่านภาพวาดสีน้ำมันสีพาสเทลนับ 100 ภาพค่ะ บอกเล่าที่มาในนิทรรศการบนเส้นทางศิลปะ Journey on Art Manifolds นะคะ ให้ความสำคัญกับงาน Realism หรือศิลปะสัจจนิยม ซึ่งเป็นแนวการทำงานที่อยู่ในความสนใจการสร้างสรรค์มากว่า 30 ปีค่ะ
เป็นประสบการณ์แล้วก็ เก็บรายละเอียดของเขาอะ โดยประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ย เราสามารถมองเห็นท้องฟ้าสวยๆได้ ฟรีนะ <laughs> ไม่ต้องเสียสตางค์เลย ได้ในโอกาสเยอะแยะเลยบนทางด่วนก็ได้อะไรก็ด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าคนมองเนี่ยสามารถมองธรรมชาติให้สวยได้ค่อนข้างมากนะฮะหน้าที่ศิลปินเนี่ยครับว่าเขาไปจับโมเมนต์นั้นๆมาแล้วก็มาถ่ายทอดออกให้เราเห็นชัดขึ้นนะ
สำหรับการทำงานศิลปะอยู่ในเส้นทางชีวิตของศาสตราจารย์ธีรยุทธ บุญมีในพื้นที่ส่วนตัวค่ะ และนานครั้งจะจัดแสดง เพราะในรอบ 30 ปีจัดแสดงเพียง 3 ครั้งเท่านั้นนะคะ คือนิทรรศการเดี่ยวสีน้ำเพื่อนำรายได้มอบให้ผู้ประสบภัยสึนามิในภาคใต้ของไทยเมื่อปี 2548 ต่อมาในปี 2550 ค่ะ วาดหารายได้จัดตั้งกองทุนเพื่อสิทธิเสรีภาพและการปฏิรูปสื่อ และหลังสุดคือนิทรรศการเดี่ยวสีน้ำและสีพาสเทล อิ่มสีปี 2551 ค่ะ จนมาถึงครั้งนี้นะคะ มีภาพที่ได้ทำงานกับศิลปินแห่งชาติ ปรีชาเถาทอง ในภาพพระธาตุอิงฮักหรืออิงรักค่ะ วาดไว้แล้วก็ส่งมาให้ทำงานกันต่อนะคะ โจทย์คือบรรยากาศของฝนค่ะที่ต้องมีเงาฝนสีต้นไม้ครึ้มหม่นคุมโทน เพื่อต่อเติมให้พระธาตุในลาวองค์นี้อยู่ท่ามกลางฝนนะคะ ในแง่มุมการทำงานคือความท้าทายค่ะ อีกแง่มุมสะท้อนความเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีสิทธิและความสามารถทำงานศิลปะได้ แต่จะเริ่มเมื่อใดขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิตของแต่ละคนนะคะ ซึ่งจุดเริ่มต้นความสนใจศิลปะของศาสตราจารย์ธีรยุทธ บุญมีเริ่มในวัยเด็กค่ะ ที่ได้เห็นฉากท้องพระโรงนะคะของการแสดงลิเก ซึ่งต่อมาศิลปะทำให้ได้เรียนรู้วิเคราะห์ลองผิดลองถูกค่ะ
ชีวิตอาจจะกลับไปทำมุมการเมืองใหม่มุมวิชาการใหม่แล้วก็กลับมาทำอันนี้นะฮะ คือไม่ถึงกับทำตลอดเวลา แบบเหมือนศิลปินอาชีพท่านนะ ผมทำเป็นช่วงๆเป็นจังหวะ ทำงานหนักเอาให้มันบรรลุ เป้าหมายที่ตั้งไว้เป็นชุดๆเสร็จแล้วก็ชาร์จบรรจุเสร็จแล้วก็ไปทำอย่างอื่น เอาไอ้ประสบการณ์จากอันเนี้ยไปช่วย ในการทำงานด้านอื่นแต่ช่วยนะฮะเพราะว่า ผมเนี่ย ในทางการเมืองผม ไม่ค่อยโกรธใครแล้ว
งานนี้ยังได้รับเกียรติจากอดีตนายกรัฐมนตรีอนันต์ปัญญารชุนนะคะมาเป็นประธานเปิดงานนิทรรศการค่ะและยังมีบรรยากาศของเสียงเพลงจากศิลปินง้าคาราวานและชูเกียรติช้าไทยสงฆ์แลกเปลี่ยนกันนะคะด้วยความเป็นมิตรซึ่งในความหมายการทำงานศิลปะของศาสตราจารย์ธีรยุทธ บุญมีไม่ต่างจากการได้ทำความเข้าใจตนเองเข้าใจความรู้สึกที่มีต่อโลกและเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน